อันนี้ก็คือสะเด็ดน้ำมันอยู่นะคะ หลังจากทอดในกระทะเสร็จแล้วก็มาลงเป็นสะเด็ดน้ำมันให้น้ำมันมันไม่อมน้ำมัน
โอ้
ให้มัน
มันไม่ถนัดเนาะต้องมือเปล่าเนาะ
ต้องมือเปล่า
เวลาหย่อนเวลาอะไรเนี่ย
แต่เราต้องมี
อุ้ยทำไมมีพองเนี่ย
สุขอนามัย โอ้ยนี่พองนะคะ เป็นตัวเด่น
ซาลาเปาทอด
ซาลาเปาทอด
ไม่ได้ ไม่ได้ทำรูตรงกลาง
เราไม่ต้องทำรูได้ไหมคะ
อันนี้เราสามารถทำเป็นรูปหัวใจได้ไหมคะเนี่ย
ได้
มันเป็นซาลาเปาทอดนะ
แบบไม่ต้องให้มันเป็นโดนัทหรอกเปลี่ยนแนวเป็นหัวใจอย่างเงี้ย อุ้ยอันนี้เหมือนหัวใจเลย
ขนมชิมดูนะคุณ
นี่ต้องมีครูมาชิมนะคะ
ไม่รู้แล้ว ชิมไป
ครูอันนี้ขนมอะไรนะคะโกรด
กันเตรียม
อันนี้เตรียม
กันเตรียม
เริ่มขนมกรอยอีกแบบหนึ่ง
กันเตรียม
โอ้
ไอออกเสียงให้
บูกระเดา
สองอันแล้ว
ถูกไหม
กระเดากระเดา
นะความอ่ะ
กันเตรียม
กันเตรียมกันเตรียม กัน
ขนม
กัน
เตรียม
อะไรขนมกรอย
เตรียม
โกรด
ยี่
อ้าว
นี่นมโกรธ
นู่นโกรดที่นู่น
เออ
อ่ะกันเตรียมชิมครูเป็นไงชิมดู
จำไทยเลย
หวาน
เป็นไงครูความรู้สึกที่กินคำแรก
อืม ร้อน
ร้อนโอ้เพิ่งออกมาจากกระทะเองครู
อร่อยอร่อยหวาน
อร่อยอร่อยอร่อย
ที่มือพวกหนูเลยนี่
เหรอเออข้าวมือตัวเองก็อร่อยเหมือนกันนี่แหละ
นักกล้องมาแล้ว